ผมก็แซวเขานะอุ้ยอย่าขู่เลยเพราะว่าที่ผ่านมาก็พูดแบบนี้หลายรอบแล้วนะไม่เห็นเคยทำได้จริงสักทีเขาบอกว่าบริบทปีก่อนๆเนี่ยกับครั้งนี้มันไม่เหมือนกันเอาจริงไหมหรือแค่ขู่
ผมคิดว่า 2-3 คนที่พูดถึงเนี่ยเขาก็พยายาม ตุนแต้มตัวเองไม่ให้เป็นบ๊วยหรือว่าไม่ให้
อืม
คว่ำตกเก้าอี้กลางสภา
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงมากนะในทางการเมืองถ้าสมมติ โดนโหวตสวนจนตกเก้าอี้คาสภาใช่ใช่
เสีย อืม
คือทีนี้เนี่ย ที่ผ่านมาเราก็จะเห็นแต่คำขู่แต่ว่าพอถึงเวลาจริง ก็จะเป็นอย่างที่เห็นเพราะว่าในทางการเมืองมันมีช่องทางให้พูดคุยเจรจาต่อรองกันได้เสมอ
อืม เมื่อวานมีคนกระซิบให้ผมฟังครับพี่พลอยพี่แม็กพี่จอยว่ามีรัฐมนตรี2อย่างน้อยหลุดนะแต่ทีนี้ไอ้คำว่าหลุดเนี่ยผมก็ตีความได้2แบบคือหลุดหมายถึงว่าได้คะแนนต่างจากคนอื่น ห่างเยอะจนน่าเกลียดแต่ไม่ถึงกับต่ำกว่ากึ่งหนึ่งเพราะว่าอภิปรายมันต้องเกินกึ่งหนึ่งใช่ไหมถึงจะหลุดได้ตามกฎหมายใช่ไหมกับ2คือทำให้หลุดเลยตามกฎหมายก็คือไปเลยไม่ถึงกึ่งหนึ่งเนี่ยเอาละจะด้วยโมเดลไหนก็แล้วแต่เนี่ยอยากจะถามทั้งสองท่านเขาเอาจริงไหมเป็นไปได้ไหมแล้วคนที่กระซิบให้ผมฟังนี่แกก็เป็นหนึ่งใน swing vote อะในกลุ่ม swing vote ว่า เอาจริงคราวนี้เพราะว่าผมก็ถามผมก็แซวเขานะอุ้ยอย่าขู่เลยเพราะว่าที่ผ่านมาก็พูดแบบนี้หลายรอบแล้วนะไม่เห็นเคยทำได้จริงสักทีเขาบอกว่าบริบทปีก่อนๆเนี่ยกับครั้งนี้มันไม่เหมือนกันครั้งนี้ไม่มีใครกลัวแล้วไม่มีใครกลัวที่จะต้องว่าอยู่ร่วมรัฐบาลกันต่อไปแต่ว่าต้องทำถึงอนาคตวันข้างหน้าที่จะต้องหาคะแนนเสียงให้กับตัวเองโดยการแสดงออกผ่านการ <coughs> โหวตสวนการกรคว่ำรัฐมนตรีอะไรแบบนี้แต่ไม่ถึงกับเล่นนายกนะนายกเขายังไว้ชีวิตอยู่นะพี่แม็กมองยังไงเอาจริงไหมหรือแค่ขู่
ผมก็คิดว่าจะเป็นเหมือนหนังม้วนเดิมรอบที่แล้วนะครับพี่จ๊อบเพราะ
<laughs> ยังไม่คิดว่าเกิดขึ้นจริงู
ว่าถ้าด จากขุมกำลังของร้อยเอกธรรมนัสครั้งที่แล้วเนี่ยผมคิดว่า มีศักยภาพมากกว่าปัจจุบันเยอะแล้วก็ครั้งที่แล้วเนี่ย
ครับ
มีโอกาสที่จะพลิกขั้วได้ถ้าเอาจริง แต่ที่ผ่านมาเนี่ยมีแต่คำขู่ถึงเวลาจริงก็
อืม
โหวต ตามน้ำไปครั้งนี้ผมก็คิดว่าเหมือนกัน
อืม
คือผมคิดว่า นายกแล้วก็รัฐมนตรีหลายๆคนเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาเพียงแต่ว่า ความต่างของคะแนนอาจจะต่างกันมากบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่
อืมอืม
ว่าการที่ คนที่อยู่ในกลุ่มสวิงโหวตหรือว่าคนที่คิดจะล้างแค้นเนี่ยเขาก็มี โฟกัสในใจของเขาอยู่แล้วว่าเป็นรัฐมนตรีจากพรรคพลังประชารัฐก็มีไม่กี่คนนะครับ
อืม
2-3 คน ทีนี้เนี่ย ผมคิดว่า 2-3 คนที่พูดถึงเนี่ยเขาก็พยายาม ตุนแต้มตัวเองไม่ให้เป็นบ๊วยหรือว่าไม่ให้
อืม
คว่ำตกเก้าอี้กลางสภา
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงมากนะในทางการเมืองถ้าสมมติ โดนโหวตสวนจนตกเก้าอี้คาสภาใช่ใช่
เสีย อืม
คือทีนี้เนี่ย ที่ผ่านมาเราก็จะเห็นแต่คำขู่แต่ว่าพอถึงเวลาจริง ก็จะเป็นอย่างที่เห็นเพราะว่าในทางการเมืองมันมีช่องทางให้พูดคุยเจรจาต่อรองกันได้เสมอเมื่อผลประโยชน์ลงตัวทุกอย่างมันก็ไปกันได้
พี่ทำไมพี่แม็กถึงมองว่า ก่อนหน้านี้มีศักยภาพมากกว่านี้ทั้งที่อยู่ในพลังประชารัฐนะตอนนี้แยกออกมาเองแล้วขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคเองแล้วด้วยนะทำไมกลับกลายเป็นมองว่าศักยภาพลดลงบวกกับการจับมือกับพรรคเล็กอีก
คือผมมองว่าความขัดแย้งณวันนั้นเนี่ยมันรุนแรงมากกว่าวันนี้วันนี้หลายๆอย่างมันถูกคลี่คลาย
อืม
วันเมื่อตอนปี64เนี่ย มันความขัดแย้งในพลังประชารัฐความขัดแย้งระหว่างพลเอกประยุทธ์กับร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยรุนแรงมากพร้อมแตกหักได้ทุกเมื่อ
ครับ
ซึ่งตอนที่ไอ้พวกเราเช็คข่าวกันเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็ อยู่กันไม่ได้แล้ว
เดือดเดือดอืม
ความหมายอยู่กันไม่ได้แล้วแต่พอถึงเวลาจริงๆเนี่ยมันอาจจะมีตัวกลางที่คอยเชื่อมให้ประคับประคองกันไปได้อย่างพลเอกประวิตรอย่างอะไรอย่างเงี้ยที่คุณสุชาติเองก็ออกมา
อืม
ยกย่องในบารมีว่าจะคุมรัฐบาลคุมพรรคร่วมคุมพรรคเล็กได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม เหมือนตอนนี้แผลมันเริ่มตกสะเก็ดแล้วตอนนั้นแผลมันสดมากถ้าจะเอาให้ตายก็ต้องเอากันตอนนั้นขนาดตอนนั้นยังเอาไม่ได้เลยตอนนี้ยิ่งไม่มีเงื่อนไขอะไรให้ไปเอาเลยใช่ไหมครับพี่จอยมองยังไงโอกาสที่จะมีรัฐคือโอเคโอกาสคว่ำนายกมันคงยากนะแต่โอกาสที่จะใช้โอกาสนี้ล้างแค้นรัฐมนตรีบางคนทำให้โลแบบห่างเยอะๆหรือถึงขั้นทำให้ตกเก้าอี้คาสภาด้วยพี่จอยมองไงฮะ
ใช่ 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 ใช่ผมมองอย่างนั้นผมมอง
มองว่ามันต้องขึ้นอยู่กับพรรคร่วมรัฐบาลคนอื่นๆล่ะค่ะว่าเขาจะเห็นเป็นยังไงเห็นด้วยหรือเห็นต่างไงเพราะว่าถ้าเราดูตัวเลขทางคณิตศาสตร์ในตอนนี้นะคะสสในสภาทั้งหมดเนี่ยมันมี477คน
อืม
การที่จะคว่ำรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งได้เนี่ยมันต้องใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่งซึ่งเสียงเกินกึ่งหนึ่งตอนนี้มี239ดังนั้นฝ่ายค้านก็ต้องจับมือกับสสในสภาเนี่ยรวมเสียงให้ได้240ขึ้นไปถึงจะ เขี่ยรัฐมนตรีเนี่ยให้พ้นจากเก้าอี้ได้แต่ถ้าเรามาดูในเชิงลึก คือในการตอนยื่นญัตติไม่ไว้วางใจอะค่ะคนที่มายื่นญัตติลงลายมือชื่อกับญัตติมีทั้งหมด182คนในส่วนของพรรคฝ่ายค้าน
อืม
ในขณะที่การประกาศตัวของร้อยเอกธรรมนัสเองที่จะคว่ำรัฐบาลคว่ำรัฐมนตรีคนอื่นๆเนี่ยตอนนี้เขามีเสียงอยู่ในมือ17คน ในส่วนของพรรคเขาแล้วถ้าบวกกับสสกลุ่ม16อีก16คนก็จะรวมเป็น ประมาณ32คนใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อรวมเสียงก้อนนี้มันก็จะเท่ากับ214เสียง
อืม
ดังนั้นการที่จะนำไปสู่เป้าหมายถึง240คนได้เนี่ยมันก็ยังขาดอีกแค่26เสียง ดังนั้นถ้าตัวเลข26เสียงเนี่ยเขาไปชักชวน พรรคเล็กกลุ่มอื่นๆ รวมถึงพรรคขั้วการเมืองใหญ่ภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์
อืม
ชาติไทย ถ้าเขาสามารถไปดีลกันมาได้แล้วทำให้การโหวตไม่ไว้วางใจรอบนี้ได้คะแนนสูงเกินกว่า240เนี่ย มันก็จะทำให้กลายเป็น ประเด็นที่รัฐมนตรีคนนั้นถูกเขี่ยออกไปได้ซึ่งประเด็น26เสียงเนี่ยถ้ามองว่ามันจะเป็นเรื่องยากเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเรื่องยากอยู่แต่ทีนี้อย่าลืมไปว่าในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์เองอะค่ะเขาก็ไม่ได้เกาะกลุ่มกันเหนียวแน่นจนถึงขั้นที่ว่าจะ
อืม
ยอมรับกับผลงานยอมรับในตัวรัฐมนตรีคนที่ทำงานในปัจจุบันนี้เพราะจะเห็นได้ว่าจากการแถลงข่าวหรือว่าการแสดงจุดยืนต่างๆที่ผ่านมา ในประชาธิปัตย์เองมันก็มีขั้วอยู่
อืม
มันก็ยังมีขั้วในมุมมองที่เห็นต่างแล้วก็ออกมาถึงขั้นที่จะแตกหักกันซึ่งโดยเฉพาะหัวหน้าพรรคเองค่ะก็ยังไม่รอดเลยเลขาพรรคก็ยังไม่รอดเลยที่จะโดนสสในพรรคตัวเองเนี่ยเฉ่งหรือพยายามที่จะให้
อืม
รับผิดชอบกับบทบาทหน้าที่ที่ทำให้พรรคกลายเป็นพรรค ที่มันแบบเส้นเลือดมันแตกแขนงกันออกไปอะค่ะ
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยไอ้ตัวเลข26เสียงถ้ามันจะดึงมาจริงๆเนี่ย ยังไงอะมันจะต้องมีจุดร่วมอย่างหนึ่งแหละที่พรรคร่วมรัฐบาลเหล่านั้นเขาเห็นตรงกันและคิดว่ารัฐมนตรีคนนี้ก็ไม่ควรจะเอาไว้แล้ว
ในช่วงปลายรัฐบาลแบบนี้หรอกแล้วถ้าอย่างนั้นเขาจะทำหวังผลอะไรให้มันเกิดขึ้นจากการอภิปราย
คือฝ่ายค้านเนี่ยเขาก็หวังผลยุบสภาอยู่แล้วฮะแต่ว่า ผมก็เห็นด้วยกับที่พี่แม็กกับพี่จอยพูดนะครับว่า มันคงเป็นไปได้ค่อนข้างลำบากที่จะ เรียกว่าโค่นรัฐมนตรีบางคนไม่ต้องไปพูดถึงนายกนะฮะนายกน่าจะคงรอดอยู่แล้ว
ครับ
แค่เอาแค่รัฐมนตรีบางคนเนี่ยก็เป็นไปได้ยากแล้วนะครับที่จะโค่นกลางสภานะครับเพราะว่าแน่นอนว่าคะแนนเสียงเนี่ยอาจจะได้น้อยหรือน้อยมากแต่ว่าไม่มีทางที่เสียงเนี่ยมันจะข้ามเกินกึ่งหนึ่งไปจน ไม่ไว้วางใจได้นะครับผมก็ยังเชื่อแบบนี้ตามตัวเลขคณิตศาสตร์การเมืองของพี่จอยหรือแม้แต่กลเกมการเมืองอย่างที่แม็กบอกซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเห็นตรงกันกับแม็กว่าในเรื่องของสรรพกำลังของผู้กองธรรมนัสเนี่ย
อืม
เมื่อปี64เดือนกันยายน64ที่เป็นกบฏล้มประยุทธ์ครั้งแรกเนี่ยมีสรรพกำลังเยอะกว่าตอนนี้ค่อนข้างมากนะฮะต้องไม่ลืมว่าในขณะนั้นเนี่ย ผู้กองธรรมนัสเนี่ยกำลังเรืองอำนาจนะครับแล้วก็มีแบ็กสนับสนุนค่อนข้างใหญ่นะครับภายในพรรคพลังประชารัฐนอกจากนี้เนี่ยถึงแม้ตอนนี้จะออกมาตั้งเศรษฐกิจไทยแล้วก็ตามมีคนตามออกมา 17-18 คนเนี่ย แต่ในตอนอยู่พลังประชารัฐเนี่ยมีเขาเรียกว่าสสฟรีแลนซ์นะครับมากกว่านั้นนะครับที่เป็นมือไม้ให้กับร้อยเอกธรรมนัส
อืม
นะฮะแต่ว่าไม่ได้ตามออกมาอยู่เศรษฐกิจไทยด้วยทีนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือตอนนี้เนี่ยฝ่ายพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคเนี่ยก็มีการ
อืม
เรียกว่าพลังดูดมาแล้วนะครับหลายคนเลยจากทั้งพรรคเพื่อไทยจากทั้งก้าวไกลนะฮะเพราะฉะนั้นในเสียงฝ่ายค้านเนี่ยเป็นไปได้ยากมากที่จะโหวต เกินกึ่งหนึ่งครับผมครับประมาณนี้ฮะ
อืม แล้วจริงๆอ่ะผู้กองก็จะพูดตลอดถึงแม้จะออกมาแล้วก็ยังมีฝากเลี้ยงไว้ในพลังประชารัฐถ้าในมุมก้าวไกลพี่พอยคิดว่าใครเป็นเป้าที่ก้าวไกลจองกฐินมากที่สุดรัฐมนตรี
ก้าวไกลจองกฐินมาให้ส่วนรัฐมนตรีเนี่ยน่าจะ เป็นทางกระทรวงแรงงานที่ทาง ที่มีวาทะกันอยู่นะฮะ
อืม
เรื่องของคุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ยเพราะว่าประเด็นเรื่องการแก้ปัญหาแรงงานและก็เรื่องเศรษฐกิจเนี่ย เป็นประเด็นหลักที่นอกเหนือจากเรื่องความไม่ชอบมาพากลทั้งคิงเกตทั้ง ค้ามนุษย์ที่ผมพูดไปแล้วนะฮะประเด็นรองลงมาที่ทางก้าวไกลจองกฐินเลยเนี่ยคือเรื่องเศรษฐกิจที่บริหารจัดการได้ไม่ค่อยดีโดยเฉพาะเรื่องแรงงานที่ขาดแคลน
อืมอืม
ในช่วงเศรษฐกิจโควิดอย่างมากเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสุชาติเนี่ย ที่ออกมาค่อนข้างใช้คำว่าโวยวายแล้วกันที่
อืม
ถูกเพิ่มชื่อเข้าไปเนี่ยทางก้าวไกลเขาก็จ้องเล่นงานต่อเลยเป็นวาทะกันนอกสภามาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปจับตาดูในสภาเนี่ยว่าจะดูเด็ดเผ็ดมันเผ็ดร้อนขนาดไหน
อืม อืม
แน่นอนมีชื่อคุณสุชาติแน่นอน
ตกลงที่พี่พลอยเช็คได้เนี่ยคนที่ทำให้ชื่อคุณสุชาติเพิ่มเข้าไปเนี่ย เป็นผู้กองคนดังหรือว่านายทุนคนดังฮะ
โอ้โห
ตกลงใครกันแน่ฮะ
อัน นี้ก็ ยังไม่สามารถตอบตอนนี้ได้ครับก็
เอาอย่างนี้ครับพี่จอร์จ
ต้องรอ
พี่แม็กรู้อะไรมาพี่แม็กรู้อะไรมา
ให้แม็กดีกว่าให้แม็กดีกว่า
แล้วพี่แม็กรับผิดชอบด้วยนะพูดอะไรอ่ะพี่แม็ก
เอาเป็นว่า เป็นคนที่คุณก็รู้ว่าใครดีกว่า
ใช่ใช่แบบนั้นดีกว่า
เป็นคนที่คุณก็รู้ว่าใครดีกว่า
โอ้ยไม่ได้อย่างนี้ผมบางคนที่รู้ว่าใครของผมกับของพี่แม็กไม่เหมือนกันไง อย่างผมเคยคุยสัมภาษณ์คุณสุชาตินะออกหน้าจอเลยนะ
เพราะว่า
แกบอกคุณวราวิทย์ก็รู้ว่าใครอยู่ตรงข้ามผมอ้าวถ้าพูดอย่างนี้ชื่อแรกผมก็ต้องคิด ผมก็ต้องผู้กองก่อนในความรู้สึกผมนะแต่พอออกมาปุ๊บคุยกับพี่ๆทีมการเมืองของเนชั่นบอกเฮ้ยไม่ใช่เว้ยมีนายทุนพลังงานอ้าวแล้วมี อีกกระแสหนึ่งอ๋อถึงได้รู้ว่ามันมีสองมุมเนี้ยที่เขาว่ากันก็เลยถามจากท่านน่ะไอ้คำว่าคนที่รู้ก็ใครของแต่ละท่านเนี่ยหมายถึงใคร
อ๋ออาจจะเป็นผู้กองคนดังเหมือนที่มีชื่อถูกพูดถึงครับคือคนนี้จะตกเป็นเป้าตลอดผู้กองคนดัง
เออ อืม อืม
นั่นแหละครับแต่ผมขอเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงครับพี่จอร์จคือผมมองว่าถึงแม้ว่าขุมกำลังของร้อยเอกธรรมนัสกับพรรคเล็กแล้วก็เครือข่ายเนี่ยจะไม่สามารถ
ครับ
ล้มนายกได้จริงๆแต่ผมคิดว่ามีศักยภาพมากพอที่จะเขย่าและมนตรีบางคนให้พ้นเก้าอี้ได้
อืม
แต่ว่ามันก็ต้องสู้กันหนักพอสมควรในการที่จะดีลเจรจาต่อรองล็อบบี้กับพวก voter ต่างๆซึ่ง มองว่าการจะถอนแค้นนี่ เหมือนที่ เขย่าและมนตรีบางคนให้หลุดเก้าอี้เพื่อกดดันนายกให้ปรับครม.ทั้งที่ใจนายกเองก็ไม่อยากปรับใจจริงนายกเนี่ย แทบจะไม่อยากปรับครม.ถ้าไม่มีอะไรจำเป็นจริงๆดูได้จากบางคนเนี่ยเป็นรัฐมนตรีมาจะครบ4ปีพร้อมๆกับนายกอยู่แล้ว
อืม
แต่ทีนี้เนี่ย คือในเกมของศึกซักฟอกเนี่ยผมก็คิดว่าร้อยเอกธรรมนัสกับเครือข่ายเนี่ยซึ่งมีประมาณ30เสียงเนี่ยก็พอที่จะ เขย่าเก้าอี้รัฐมนตรีบางคนให้หลุดได้เหมือนกัน ตรงนั้นเนี่ยก็จะทำให้เก้าอี้ว่างลงแล้วก็กดดันนายก
อืม
ให้ปรับครม.ได้เหมือนกันเพื่อแก้แค้นหรือว่าเพื่อบีบเพื่อกดดันอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยครับผมก็คิดว่าเป็นไปได้ในทางการเมือง
อืม ทีนี้ไอ้คำว่าหลุดของพี่แม็กนี่หมายถึงว่าหลุดแบบเสียงไม่ถึงกึ่งหนึ่งเลยหรือว่าทำให้มันห่างน่าเกลียดอ๋อเสียงไม่ถึงกึ่งหนึ่งเลยเพ
เสียงไม่ถึงกึ่งหนึ่ง เสียงไม่ถึงกึ่งหนึ่งเลย
ราะอย่างเมื่อวานคุณสายันยุติธรรมก็ให้สัมภาษณ์กับผมบอกว่าแกบอกคือผมก็ถามแกในมุมความเห็นแกนะว่าถ้าได้ที่โหล่นี่ต้องปรับไหมแกบอกว่าบางทีมันขึ้นอยู่กับคะแนนด้วยไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นที่โหล่อย่างเดียวถ้าหากมันห่างเป็นหลายสิบอย่างเงี้ยมันชัดเจนแต่ถ้าห่างแบบตัวเลขหลักเดียวอย่างเงี้ยแหมจะไปบอกให้เขาปรับคนที่โหล่ออกไปมันก็แต่ถ้าห่างหลายสิบเนี่ยมันชัดว่ามันมีคนกลุ่มหนึ่งในรัฐร่วมพรรคร่วมรัฐบาลไม่อยากจะไว้วางใจแล้วอ่ะ
อ่า
แต่พี่แม็กคิดว่าเป็นไปได้เหมือนกันที่เขาจะเล่นเกมว่าถึงขั้นเอาตกเก้าอี้ให้ได้
ใช่ใช่ครับ ใช่ผมมองว่าเป็นไปได้แต่ว่า
อืม
ถึงเวลาจริงๆเนี่ย จะกล้าหรือว่าใจเด็ดขนาดนั้นไหมเนี่ยผมก็รอดูอยู่
นั่นสิ
ผมก็รอดูอยู่
อืมครับพี่จอยคิดว่ายังไงครับโอกาสในการตกเก้าอี้ของรัฐมนตรีมันจะขึ้นอยู่กับปัจจัยเงื่อนไข
อืม
อะไรบ้างถ้าฝ่ายค้านจะร่วมกับพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคเอาให้ได้
ถ้ามองในมุมประเด็นของญัตติเนี่ยก็คือต้องเป็นญัตติที่มีรายละเอียดหลักฐานเชิงประจักษ์ชัดเจนมีใบเสร็จชัดเจนว่าเนี่ยแหละ คือเป็นใบเสร็จที่ทำให้เห็นว่าคุณทุจริตต่อหน้าที่ทำหน้าที่บกพร่องหรือว่าผิดศีลธรรมผิดจริยธรรมเนี่ยคือชัดเจนแล้วต้องเห็นกลางสภาต้องให้เห็นกลางสภา
อืม
และอีกอันนึงคือปัจจัยนอกสภา เกี่ยวกับเรื่องของพลังดูด
อืม
เกี่ยวกับเรื่องของการย้ายขั้วย้ายพรรคซึ่งอย่าลืมว่าการ ตี กันหลังบ้านนะคะ
อืมอืม
แทงกันหลังบ้านเนี่ยมันก็มีเกิดขึ้นได้ในช่วงเนี้ยที่มันจะมีใกล้เลือกตั้งแหละสสเกรด A สสที่จะ เป็นพลังในการที่ดึงคะแนนเสียงและให้พรรคเนี่ยมีสสเพิ่มมากขึ้นเนี่ยอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่แต่ละพรรคเนี่ยเขากำลังจับจ้องกันอยู่ถึงแม้ว่า บางพรรคเนี่ยเขาจะ ถือว่าให้เกียรติกันไม่ล้ำเส้นไม่ข้ามเส้นกันแต่ในสมัยการเลือกตั้งหลังการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย ด้วยปัจจัยแลนด์สไลด์ของพรรคเพื่อไทยอะค่ะมันก็เลยทำให้พรรคการเมืองอื่นเนี่ยเขาจะไม่ยอมเสียพื้นที่นอกจากไม่ยอมเสียพื้นที่แล้วเดิมแล้วเนี่ยเขาก็ยังจะต้องไปเอา
อืม
พื้นที่อื่นๆเพิ่มเข้ามาเพื่อที่จะไม่ให้คำว่าแลนด์สไลด์ของเพื่อไทยเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เพราะถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยคือสิ่งที่มันจะ กลายเป็นประเด็นหลังจากนั้นคือการเสียหน้า อย่างที่เคยมีคำพูดแหละค่ะว่าของพรรคการเมืองเนี่ย
อืม
ทำอะไรก็ได้เสียอะไรก็ได้แต่อย่าเสียหน้าดังนั้นเนี่ย
อืม
ประเด็นการเมืองนอกสภาเนี่ยมันก็อาจจะเป็นประเด็นที่ นำไปสู่ การยอมรับเงื่อนไขบางประการที่จะคว่ำรัฐมนตรีบางคนหรือจะลงมติไม่ไว้วางใจให้กับใครบางคนที่เขากำลังแทงหลังบ้านอยู่
อืมอืม อืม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 
ตีหลังบ้านอยู่ในตอนนี้มันก็อาจจะเป็นไปได้
อ่า มันมีความเคลื่อนไหวที่เรามองไม่เห็นอยู่แต่ละพรรคด้วยนะการจะเคลื่อนย้ายยิ่งถ้าถึงเดือนกันยายนแล้วก็สามารถลาออกได้ใช่ไหมครับไม่ต้องเลือกตั้ง ซ่อมกันแล้วเนี่ย